แค่นี้ใช่ไหม
อือ
แค่นี้ใช่ไหม
ใช่
เออเนี่ยเนี่ย
เล่าอันนี้ฉีดสองรอบเนาะ
สองรอบ
อันนี้ฉีดสองแค่สองครั้ง
แล้วเมื่อวานก็ฉีดไปแล้วรอบโน้น เดินจากนี่แล้วไปขึ้นด้านโน้นเลยโน่นฟักทองเต็มหมดตั้งแต่โน่นถึงโน่นถึงโน่นฟักทอง
นี่ อ๋อ อืม
เต็มหมดเลย
นี่ถ้าไม่ฉีดถามจริงว่าถ้าไม่ได้ฉีดเลย คิดว่าจะได้แบบนี้ไหมคะ
ก็ทำมาหลายปีนะ
อืม
มากเลยตั้งตั้งตา มาอยู่บ้านเนี่ยก็มาทำนาตั้งแต่ปีสามสี่ไอ้ไอ้สามสามอ่ะไปอยู่ต่างประเทศมาแปดปีแล้วก็มาทำเนี่ยมันก็ไม่เคยอย่างนี้สักที
ค่ะ อืมไม่เคยเห็นข้าวแบบนี้เลย
ไม่มีอ่ะ
ค่ะ
ไม่มี ก็รัฐบาลไม่ช่วยก็เลิกไปแล้วล่ะ
อ่า
เพราะอะไร เพราะผลผิดมันก็ไม่ค่อยจะได้ข้าวมันก็ถูกอ่ะ
เออ ข้าวก็ถูกผลผลิตก็ไม่ได้ใช่ไหม
เออ ก็พี่กายประกาศจะเลิกพอดีนายกมาช่วยอีกเอาอีก
อื
เพราะมันเลิกไม่ได้
ม นั่นน่ะสิ
ดรอันนี้นานี่นี่นี่หน้าดินโดน
นี่
โดนดันออกไปแล้วนะ อันนี้ไม่ใช่หน้า
ฮะ
หน้าดินดัน
ดินนะ
ดันไปถมปลูกอ้อยเนี่ยไถถึงสามครั้งดันขึ้นไปอยู่สองข้างหมดเลย
อ๋อ คือตรงนี้ไม่มีหน้าดินว่างั้นเถอะ
ใช่ไม่มีหน้าดิน
ไม่มีเลย
อ๋อ ถูกไถไปหมดแล้ว
ใช่ อันนี้คือหน้าดินโดนไถ
ไถสามครั้ง ดันไปปลูกอ้อยหมด
ดันออกสองฝากฝั่งหมดเลย
อ๋อ ไปดันไปปลูกอ้อย แล้วยังได้ผลผลิตแบบนี้ใช่ไหม นี่
ใช่
นี่แหละ
ถือว่าดีใช่ไหมนี่คือแปลก คือส่วนที่ต่างใช่ไหมคะ
ข้อข้อแตกต่างเราเราต้องเกตตรงเนี้ยมันทำไมเป็นอย่างนี้ไปยังไง
อ้าวเป็นอย่างนี้เป็นยังไง <laughs> ใช่
เนี่ย ทีนี้ว่า
อืม
คนที่เขาไม่ทดลองอ่ะเขาไม่เชื่อหรอก เขาพูดมาเราไปพูดเขาเขาจะเสียเงิน
อืม เขาจะคิดว่าเขาเสียเงินเนาะ
คือ ชีวิต ชีวิตคือการทดลอง
ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าปกตินี่ฝนลงแรงๆเนี่ย
นะชีวิตต้องมีการทดลอง
โดนฝนมาสามสี่รอบอะปกติ ที่พ่อเขาทำมาใช่ไหม
ค่ะ
ข้าวมันจะล้ม
ค่ะ
ข้าวมันจะล้มหมดเลยแจบหมด ที่โดนฝนโดนไอ้ลมแรงๆอะ
อืม อ่าแต่
แต่นี่มันก็โดนมาสองสามรอบแล้วก็ก็ยังไม่มียังยังไม่มีตรงไหนนะที่ล้มนี่มองมองเห็นอยู่เนี่ย
อ๋อ คือต้นมันแข็งว่างั้นเถอะ
ใช่
อันนี้คือฉีดออนซอนแค่สองครั้ง จากหน้าดินคือสรุปว่าตรงนี้มันเป็นหน้าดินไม่มี
ไม่มี
ใช่
ไถออกไปมันยังได้
เลยดัน
จริง ๆถ้าหน้าดินไม่มีนี่มันเป็นยังไงคะ
ดัน
มันต้องเป็นยังไงแล้ว
พ่อบอกว่าปีนี้ไม่ได้ข้าวหรอก เพราะดันหน้าดินไป
อืม
ขึ้นสองข้างหมดเลยดันไถถึงสามครั้ง
อืม
ดันไปสองข้างเพื่อจะปลูกอ้อยและอินทผลัม
อ๋อนะ
บอกปีนี้ไม่ได้ข้าว
ปีนี้ต้องไม่ได้เข้าแน่ๆเลย
ไม่ได้แน่ๆ
เพราะว่าไปดันหน้าดินหมดละ
แล้วมันมาอย่างไง
แล้วมันมายังไงใช่ไหมคะอืม
อยากจะรู้นักเนี่ย
อยากจะรู้นะ <laughs> คือฮะตอบว่าไงคะ
พ่อก็ไม่ได้เชื่อหรอกตอนตอนแต่ว่ามาทดสอบเอาเอง
โอ้ เห็นไหม
ถ้ากลัวเสียเงินอย่าไปทำ
อันนี้ทดสอบเองเลย
ทำอะไรต้องมีการลงทุน
เนี่ย จากหน้าดินที่ถูกดันไปปลูกอย่างอื่นหมดแล้วนะคะ
เนี่ย
ยังได้ข้าวสวยขนาดนี้พ่อบอกว่า
ทำอะไรต้องมีการลงทุนแต่เก็บไว้ทำไมคนมีตังค์
เนี่ยเนาะ อ๋อ ต้องมาลงทุน
มีตังค์แล้วไม่ลงไม่ไม่ซื้อ ไม่ซื้อของมาลงทุนไม่ซื้อของมาทำท่านจะรอมันเกิดเองไม่มีแล้วครับชาตินี้
อ๋อ โอ้พ่อพูดชัดเจนมากเลย
เวลานี้
คือเราสามารถพ่อจะบอกว่าลองออนซอนได้เลย ให้ลองเองเลยค่ะลองดูเองเลยนะคะ
ได้เลย ลองเอง
พ่อบอกมีตังค์จะเก็บไว้ทำไมใช่ไหมอยากรู้ต้องลองเองใช่ไหมคะ
เก็บไว้ทำอะไร